เหนียวชุดละกี่ห่อลูก
ย่าง3เตาเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย1 2 3 เตา
30 45ก็เป็นชุดละ 50 บาท2ชุด 100
เนี่ยค่ะอยู่ข้างเซเว่นแบบนี้เลย
จ้ะ จ้าพี่ไม้ละ5ค่ะ
เขาย่าง2เตาเลย
ค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10ไปค่ะ จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ขายตรงนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
20กว่าปีแล้วค่ะ
20กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs>
25
โอ้ฉ่ำมากค่ะ สองมาแล้วค่ะ หมูไก่วันละกี่โลอะคะ
6ก็ประมาณ รวมๆกัน
ค่ะ
ค่ะประมาณ100กว่าโลได้อยู่เนาะ
โอ้
ค่ะ
100กว่าโลค่ะ
อะไรแบงค์ 20
มาอีกแล้วค่ะ
1 2 3
โอ้ฉ่ำมากค่ะคุณผู้ชม
4 5
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักอยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชมนะคะอยู่ตลาดเช้าวัดลุ่มค่ะ ก็มาหาอะไรทานนะคะเช้าๆค่ะแต่ว่าแอบสายนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวตักพาไปชมวันนี้ ร้านหมูปิ้งนะคะที่ขายดีมากๆเลยแล้วก็ขอเรียกว่าร้านเนี้ยคือถ้ามาเที่ยวระยองนะคือต้องมาแวะเนาะโอเคไปเดี๋ยวตักพาไปชมกันนะคะอยู่ด้านหลังนี้ ร้านหมูปิ้งนะคุณผู้ชมเขาจะอยู่แบบข้างเซเว่นเลยนะคะ นี่แบบนี้เลย นี่เลยค่ะ หมูย่างไก่ย่างข้าวเหนียว5บาท10บาทนะคะไม้ใหญ่10ไม้เล็ก5บาท นะคะที่ร้านก็จะย่าง2เตานะคะ ก็คือแอบมาแบบสายแล้ว นะคะสายแล้วค่ะคุณผู้ชม
เออตักด้วยมุกด้วยแล้วก็ความ
ตักตื่นสายนะคะ
40 44 160
จ้ะ
เอ้ยอันนี้มันกี่ไม้อะ
6ไม้ค่ะ
6ไม้30นะ
จ้ะ
เออ
แล้วก็ข้าวเหนียว
30 กับข้าวเหนียวไง
จ้ะ
ข้าวเหนียวถุงละ10หรือ
ถุงละ5เฮียเอาชุดละเท่าไหร่
ถุงละ5 2ถุงเออถุงละ40 160
ชุดละ 40จ้ะ
ขายดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เพิ่มหมูอีก 30เป็น 190
มันก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
หมูไม้ละ5ไม้ละ10ค่ะ มีข้าวเหนียวนะคะ
ไอ้มุกมันกินจุก
ใช่
<laughs>
เฮียเป็น109ค่ะ
เออ
แม่ค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> เริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
เริ่มขายตี 4ถึง9 โมงจ้ะ
ตี 4ถึง9 โมงค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ เป็นตลาดเช้าค่ะหนูมาเร็วหน่อย
ค่ะ
1 2 3 3 5มีข้าวเหนียวไหมน้อง
เอาอีกไม้หนึ่งผม
ค่ะ 40บาทค่ะ
อันนี้ข้าวเหนียวถุงเท่าไหร่คะ
5 บาทค่ะ
5 บาทค่ะคุณผู้ชมดูดิ
มีไหมเท่าไหร่
นี่
10 บาทจ้ะนั้นเป็นหมูล้วน10 บาท
แล้วแบบนี่ร้อนๆแบบนี้เลย
ค่ะ
5 บาท
เอา5 ไม้
5 ไม้
นี่เป็นไหน
เอาข้าวเหนียว3 ห่อนะ จ้ะ น้อง5 ไม้มีข้าวเหนียวไหมคะ
ไม่มี
50 บาทจ้า ข้าวเหนียว3 ห่อเนาะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอำเภอเมืองเหรอคะอำเภออะไรคะ
ใช่ค่ะอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองค่ะวัดลุ่มค่ะ
จ้ะอำเภอเมือง 15 บาทจ้ะ
เป็นตลาดเช้านะคุณผู้ชมขายทุกวันไหมคะแม่ค้าจ๋า
ขายทุกวันค่ะ
อืม นี่เราตักพามาชมมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
อันนี้
หมดแล้วค่ะพี่
5 บาท10 บาทใช่ไหมคะ10 บาท
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นแบบหมูติดมันค่ะไม้ละ5
10 บาท ค่ะ
บาท
อืม
ค่ะถ้าจะเป็นหมูเนื้อล้วนแบบนี้ไม้ละ10
ค่ะ
บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็10ใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อไก่ค่ะเนื้อน่อง
อันนี้ขายยังไงอะคะ
อันนี้หมูแดดเดียวชิ้นละ10 บาทค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมจะขายเป็นชิ้น
หมูแดดเดียว ไส้อั่วจิ๋วไม้ละ5ค่ะน้อง
ๆค่ะ
จะมีปีกกลางไก่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
15 บาทค่ะปีกกลางไก่ค่ะ
ค่ะ ปีกกลางไก่15ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นตับไก่ตับหมูสะโพกไก่แต่มันหมดไปแล้วค่ะ
หมดไปแล้ว
ค่ะ
<chuckles> มาสายนะนี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะข้าวเหนียวชุดละกี่ห่อลูก
ย่าง3เตาเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย1 2 3 เตา
30 45ก็เป็นชุดละ 50 บาท2 ชุด 100
เนี่ยค่ะอยู่ข้างเซเว่นแบบนี้เลย เช้าๆนะคะแต่ว่าตักมาสายแล้วค่ะ อันนี้กำลังย่าง 5บาทนะคะจะเป็นหมูติดมันนะคะ
น้องไปเรียนพิเศษเหรอลูกเหรอ โจ ค่ะ100ค่ะ10 ไม้ 2 5 6 7 8 9 10 10 ไม้ค่ะ จ้ะ จ้าพี่ไม้ละ5ค่ะ15 20 30 40 50
อันนี้ไม้ละ5 บาท5 บาทใช่ไหมคะพี่ เป็นหมูติดมันค่ะ อืมอร่อยนะคะ
ค่ะ
จะได้รู้ว่า
เจอกันเช้าวันศุกร์
หยุดแล้ววะ มันขายดีใช่ไหม
2วันเนาะ
โอเค
น้องสาวค่ะ2วันค่ะน้องสาว
สองย่างสองเตาเลย
ค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10 55จ้า
ตับไม่สุกเลยเหรอ
ตับหมดแล้วจ้ะ ตับหมูตับไก่หมดจ้า ขอบคุณค่ะ
นะคะลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆเลยนะ แต่วันนี้ตั้งมาสายแล้วเนาะ นี่ ที่จอดรถตรงนี้
ได้จ้ะ
ที่จอดรถนะคะ ถ้ามาก็จอดฝั่งตรงนู้นเลยค่ะวัดนะคะ
ปีกกลาง 2 20 บาทนะ
แล้วก็เดินข้ามมา
จ้ะ รวมกันได้ใช่ไหมคะ30เป็น50ข้าวเหนียวไหมคะ50
ตลาด
บาทจ้าน้องเลือกเลยค่ะ จ้ะ จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่เดี๋ยว
จ้ะ1 2 3 4
ร้อนไหมคะพี่
5 6 7เป็น40 บาทค่ะ จ้ะ
ขายตรงนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
20 กว่าปีแล้วค่ะ
20กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ <laughs> 25 บาทจ้ะน้อง ขายมาตั้งแต่พ.ศ. 42อะค่ะหนู
จ้าอืม
จ้ะ 30 บาทครับ จ้า
เอาสามชุดขึ้นหนึ่งไม้ใหญ่
3 ชุดจะ1ไม้ใหญ่จ้ะ
ที่ปีกไก่
ค่ะ
สองอัน
2 อันข้าวเหนียว30 บาทจ้ะ ข้าวเหนียวไม่เอาเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ3ชุดจะ1ไม้ใหญ่ อ่า
อันนู้นเขาเรียกว่าวัดลุ่มเหรอ
ใช่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดลุ่มจะมีศาลพระเจ้าตากอะเนาะหนูเข้าไปไหว้ได้นะ
อ๋อ ค่ะก็คือมาเที่ยวนะคุณผู้ชมแล้วก็จอดรถตรงนั้นคือไหว้ศาลพระเจ้าตากได้
ค่ะ ค่ะ ศาลที่จอดรถในวัดเยอะเลยค่ะ
จ้ะที่จอดรถในวัดเยอะเลยค่ะ
เอาอันนี้สองไม้สุกนะ
จ้ะ ข้างในจะเป็นศาลพระเจ้าตาก
ค่ะ
ของน้องผู้ชายเมื่อกี้100พอดีมาที่เข้าเซเว่นเมื่อกี้ หนูมีปีกกี่อันนะ
เอาปีกสี่อันค่ะ
ปีก4อัน
ไอ้ปีกสอง
ปีก2พี่ใส่ให้แล้ว
แล้วก็อันนี้สี่
ปีก2หมู4
จ้ะ เอาไม่เกียง เอาข้าวเหนียวห่อเลยค่ะ
ค่ะ
กี่บาทจ๊ะ
ขายดีมากครับไม่ทันเลย
55 หนูหาอะไร
หาตาม
หมดแล้วตับหมูตับไก่หมดมีเป็นหัวใจกระกึ่นนะน้องเครื่องในวันนี้
ตับหมดค่ะ
อย่างอื่นหมดเลยค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ
น้องอะไร
อะไรดีเลือกก่อน ติดไม้ไปติดไม้ติดมือไปสักนิดหน่อยก็ยังดี
เนื้อไก่ ไก่เกลือ คือหน้าหกไม้
หมูเล็ก10ไม้3 4 5 6 7 8 9 10หนูมีอะไรเพิ่มไหมน้อง
ข้าวเหนียวเลย
ค่ะ55จ้า
โอ้ฉ่ำมากค่ะ สองมาค่ะ หมูไก่วันละกี่โลอะคะ
6ก็ประมาณ รวมๆกัน
ค่ะ
ค่ะประมาณ100กว่าโลได้อยู่เนาะ
โอ้
ค่ะ
100กว่าโลค่ะ
อะไรลูก
มาอีกแล้วค่ะ
แบงค์ 20 1 2 3
โอ้ฉ่ำมากค่ะคุณผู้ชม
4 5 6 7 8 9
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะเนี่ยนะคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะที่ตลาดเช้าวัดลุ่มค่ะคุณผู้ชมนี่เราตักได้มาแล้วนะคะเอามาทานที่
10 จ้า
ห้อง <laughs> นะคะแอบไปสายนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเอาจริงๆอ่ะที่นั่นอ่ะ6 โมงเช้าก็คือคนจะเยอะมากๆอันนี้ตักเอามาหมูย่างไม้ละ5 บาท ที่ร้านเขามีความแบบฉ่ำนะนี่เขาจะย่างแบบฉ่ำๆเลยการหมักของเขา แล้วก็ที่ร้านเนี่ยขายดีมากๆเลยค่ะวันละ100กว่าโลนะหมูและไก่นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวห่อละ5จ้ะ มาค่ะเช้านี้10 ไม้ หมูนุ่ม เขาจะหมักแบบ ฉ่ำถึงเครื่องมากค่ะอร่อย มาระยองค่ะ <chuckles> เอาจริงๆตลาดเช้าอ่ะ ที่วัดลุ่มอ่ะ คนเยอะเนาะแต่ตักไปแบบสายแล้ว เขาจะมีมันแบบ อย่างนี้ด้วยค่ะมันแบบติดมันนิดนึง อืมอร่อยหมักดี ชอบค่ะ เด็ดมากค่ะสำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวระยองนะคะก็อย่าลืมแวะร้านหมูย่างด้วยนะ มีทั้งหมูทั้งไก่ค่ะขายดีมากๆเลยแล้วก็อร่อย เด็ด นะคะขายทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดเปิดร้านตั้งแต่ตี 4นะคะเราหนุนกันได้เลย ก็สำหรับ EP นี้นะคะตังต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ EP หน้านะคะขอบคุณทุกการรับชมและติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ